สวัสดีครับ มาอีกแล้ววิถีควาญชรา พายายเตี้ยมากินหญ้า หญ้างามงามพี่น้องหม่องนี้ พยายามขี่เข้าไปหากินหม่องใดหญ้างามๆที่สุด ก็เลยปล่อยลงกิน หญ้ากับไข่อยู่หม่องนี้ พ้อหม่องดีก็กินดี คันหม่องบ่ดีก็ย่างหะพุ่นหะพี้พอปานนั้นละ หอบเอา หอบเอา หอบเอายาย หญ้างามงามพี่น้อง อ่อนอัวลัว รอบๆนี่ก็งามคือกัน งามแฮง หญ้าในป่านี่งามแฮงมื้อนี้ มาพ้อหม่องงาม หอบเอา หอบเอายาย หอบเอา หญ้างาม หญ้างามงาม หญ้าหลายพี่น้อง ว่าหันพาเพิ่นย่างมานี่ เป็นตาทาง บ่ยอมแตะเลยหญ้า ว่ามันเพิ่นเป็นหยัง คือบ่อยากเข้ามา หญ้างาม สองข้าง หญ้างามงาม บ่ได้มันเพิ่นเห็นฮังมิ่มพี่น้อง เพิ่นเห็นฮังมิ่ม เพิ่นเลยบ่อยากเข้ามา โอ้ แปลก แปลก แปลกมากๆเลย เห็นบ่พี่น้อง ฮังใหญ่เลยนี่ ฮังมิ่ม มันอาจสิมืดจักหน่อย ไฟไล่ไหนนอนนี่วะ เห็นฮังมิ่มจังได๋จังว่า เพิ่นฮู้ เพิ่นได้กินฮู้หยัง นี่ดำๆพี่น้อง ฮังใหญ่ ฮังมิม พ่อเพิ่นบ่อยากเข้ามาดอก ช้างเพิ่นฮู้ไหม เอ้า คือบ่อยากเข้ามานี่ หญ้างามๆ เลยพาเข้ามา บ่อยากเข้ามา เอ้า ทำท่าสิถอย ไปนี่นา ไปนี่นาเลย บังคับมา มา มาได้เบิ่งคักๆแล้ว เป็นฮังมิม ฮังมิมใหญ่ อ่านตานอยู่ เพิ่นก็กินอยู่หั่นล่ะ ใกล้ๆกันนี่ล่ะ บ่ว่าเพิ่นฮู้จั่งใด ก็เพิ่นได้ อาจสิได้กินแล้วบ่ <coughs> อาจสิได้กินฮังมิม โอ้ มาพ้อลูกนี่คือกินดีแต่ว่า กินให้จังซี่นี่แม่ยายเอ้ย สงสารคนนี่แม่ แต่คนเกี่ยวไปให้กินมันก็สิไหวบ่เนาะ คนก็เมื่อยเป็นตัว หม่องนี้กินดีใกล้สิเบิดแล้ว กินจังได๋กินเป็นบางหม่องพุ้น บางหม่องงามซะ งามกะซ่างบ่แตะต้องเลยเด้ หอบเอายาย หอบเอา เออ หอบเอา เออ นั่น โอ้ หอบเอางามๆ ยังบ่ทันมีดอกมีหยังเลย กินไปโลด แน่แน่แน่ อย่าเล่นงาไม้ไหม มันหยังกัดล่ะ หักงาไม้มาไล่ <laughs> แน่ ยาย ปะเด้อ ปะคือบ่ให้เฮ็ด ให้ปล่อย บ่ให้เฮ็ด ชีวิตควาญชราครับ จังซี่ล่ะครับ ซุมื้อ ซุมื้อต้องพามาหากิน เซาไวๆ เซาบ่ดึงนี่เป็นว่าจังไดเนาะ ฟางสองเทื่อสามเทื่อจั่งดึงได้ จักว่าเรียกหยัง ดมเบิ่งพื้นนำเลยพี่น้อง เพิ่นสิดมเบิ่งพื้นนำ ก่อนเพิ่นสิกิน มีขี้บ่ มีหยังบ่ สกปรกบ่ สะอาดบ่